ผู้กำกับชื่อดังเลือกเขาเป็นพระเอกด้วยเหตุผลสั้นๆว่าไอ้เนี่ยหน้าตามันขี้เหร่ที่สุด ที่มาวันนี้เราอยากให้เป้าช่วยถ่ายทอดเพลงนี้ให้เราเพิ่งแต่งเสร็จเมื่อวานนี้เองชายหนุ่มผู้เป็นแขกของสถานที่ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้เพื่อนของเขาผู้เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นพลุแตกในขณะนี้เพลงอะไรหรือยะ เพลงของหัวใจนะ <laughs> เราไม่ได้เขียนหรอก หัวใจมันเขียนของมันออกมาเองต่างหากเล่า เราเป็นแค่คนที่นำมันมาส่งให้คนที่เหมาะที่จะถ่ายทอดมันออกมาเป็นบทเพลงมากที่สุดคือนายเป้า ไก่จ๋า นักร้องดังอ่านชื่อเพลงออกมาเขายิ้มดวงตาแวววาวใช่ไก่จ๋าคนที่ส่งกระดาษให้ดวงตาเป็นประกาย นักร้องคนนั้นคือสายัณห์สัญญาเขาเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังในขณะนั้นและคนที่ถ่ายทอดอุบัติเหตุแห่งรักจากชีวิตจริงของตัวเองออกมาเป็นบทเพลงคนนั้นก็คือปิยะตระกูลราษฎร์เพราะเขารู้ดีความรู้สึกไม่รู้กี่ล้านคำในหัวอกไม่สามารถเอื้อนเอ่ยออกมาเป็นวาจาได้โดยเฉพาะกับเธอคนนั้น ไก่จ๋า ปิยะตระกูลราษฎร์มีชื่อเล่นว่ายะเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2497 ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเขาเล่าว่าไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนข้นแค้นแต่อย่างใดทุกคนในครอบครัวมีหน้าที่การงานที่สามารถดูแลตัวเองและครอบครัวได้อย่างสบายชอบออกไปเผชิญโลกชอบที่จะเรียนรู้ความยากลำบากของชีวิตในหลากหลายรูปแบบอายุ 14 ปีเขากับเพื่อนติดไปกับเรือขนส่งสินค้าจากสุพรรณบุรีถึงกรุงเทพมหานครด้วยเหตุผลใสซื่อตามประสาเด็กวัยรุ่นบ้านนอกว่าอยากเห็นกรุงเทพ ชีวิตนี้เขาเล่าว่าอยู่วัดมากกว่าอยู่บ้านอยู่เมืองหลวงอาศัยอยู่วัดไปทั่วถึง7แห่งด้วยกันรับจ้างทั่วไปทำงานไปทั่วเท่าที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นแบกลำไยในตลาดถีบสามล้อใช้ชีวิตนอกบ้านเป็นปีๆจนมีเหตุให้ต้องกลับบ้านที่สุพรรณบุรีอีกครั้งคราวนี้แม่ขอร้องให้เขาเรียนต่อยะตามใจแม่เขาไปสมัครเรียนต่อที่โรงเรียนการช่างสุพรรณบุรีและแม่ดีใจเป็นที่สุดที่เขาตั้งใจเรียนจนจบเรียนจบในสาขาวิชาที่ทุกคนในครอบครัวไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาไปเรียนเป็นช่างตัดผม พร้อมใบประกาศช่างตัดผมยะเดินทางเข้าเมืองหลวงอีกครั้งคราวนี้เตลิดไปสมัครเป็นช่างตัดผมที่นนทบุรีแต่ต้องถูกไล่ออกเพียงตัดให้ลูกค้าเพียงคนเดียวเท่านั้นเขาทำมีดโกนบาดหูลูกค้าจนเลือดหยดติ๋งติ๋ง เขาสมัครเรียนต่อป.7 อีกครั้งตามความปรารถนาของผู้เป็นแม่ที่ฝากมากับจดหมายขณะเรียนต่อเขาพักอาศัยอยู่ที่วัดพระพิเรนถนนวรจักรแขวงบ้านบาทเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครต้องเดินผ่านโรงหนังศาลาเฉลิมกรุงไปเรียนทุกวันและตอนเย็นของทุกวันเช่นกันหลังโรงหนังศาลาเฉลิมกรุงจะมีนักแสดงตัวประกอบเกือบ100 คนจับกลุ่มกันที่นี่เพื่อรอรับงานกองถ่ายไหนต้องการตัวประกอบรูปแบบใดก็จะขับรถกระบะมารับถึงที่นี่ตัวประกอบมีหลายรูปแบบแบบต่อยได้ก็จะมีรูปร่างสูงใหญ่ล่ำสันสามารถเข้าฉากเตะต่อยกับพระเอกยุคนั้นอย่างสมบัติเมธานีนาถภูวนัยได้อย่างกลมกลืนและมีท่ามีทางอีกแบบหนึ่งเรียกว่าแบบโป้งแอะตัวประกอบแบบโป้งแอะคือตัวประกอบไม่มีบทพูดแต่จะออกไปเพียงฉากเดียวถูกยิงโป้งตายแอะทันที วันหนึ่งหลังเลิกเรียนยะหอบสมุดหนังสือไปยืนรวมกลุ่มกับเขาที่นี่ด้วยเพียงเพราะอยากรู้ว่าเขามารวมตัวกันทำอะไรมากมายจับพลัดจับผลูปิยะตระกูลราชถูกผลักขึ้นท้ายรถกระบะไปเป็นตัวประกอบกับเขาด้วยหนังเรื่องแรกที่เป็นตัวประกอบก็คือเรื่องนี่หรือชีวิตปี 2516 เป็นหนัง 70 มิลลิเมตรที่สมบัติเมธานีกับทัศวรรณเสนีวงศ์ ณ อยุธยานำแสดงเป็นหนังของผู้กำกับชุติมาสุวรรณรัตน์ตอนนั้นปิยะอายุ 19 ปีเป็นตัวประกอบในฉากที่ต้องเข็นรถเข็นศพและต้องพูดว่า เสียใจด้วยครับคุณนำลูกมาช้าเกินไปลูกคุณเสียชีวิตแล้วครับบทพูดสั้นๆแค่นี้แต่ต้องถ่ายถึง 14 เทคหลังรับค่าตัว 70 บาทผู้กำกับของเรื่องถึงกับตะโกนมาบอกทีมงานว่าจ่ายตังค์มันแล้วอ่ะรีบไล่มันกลับทันทีเลยเนี่ยอย่าให้กูเห็นหน้ามันอีกเด็ดขาด 14-15 เทคเปลืองฟิล์มชิบหาย นับจากวันนั้นปิยะตระกูลราชก็ยังเป็นตัวประกอบอยู่เรื่อยมามากถึง100 กว่าเรื่องด้วยกัน วันหนึ่งที่วัดพระพิเรนขณะที่ปิยะกำลังนั่งขัดบาตรพระอย่างตั้งใจพงศักดิ์จันทรุขาครูเพลงชื่อดังผู้กำกับมากฝีมือกำลังจะสร้างหนังไทยเรื่องหนึ่งขึ้นมาก็คือเรื่องทุยที่รักเข้ามากราบพระเขาเห็นอะไรบางอย่างจากเด็กวัดคนนี้จึงได้พูดคุยกับพระและได้นำเด็กวัดคนนี้ส่งต่อไปให้ผู้ช่วยของเขาทันทีสุรศรีผาธรรมคือผู้ช่วยของครูพงศักดิ์จันทรุขาเขากำลังเลือกเฟ้นเลือกหานักแสดงหนุ่มที่จะมาเป็นพระเอกในหนังของครูมีผู้มาสมัครเป็นพระเอกกว่า300 คนผู้กำกับหนุ่มสุรศรีผาธรรมได้ตัดสินใจเลือกปิยะทันทีด้วยเหตุผลสั้นๆว่าไอ้เนี่ยหน้าตามันขี้เหร่ที่สุด ต่อจากนั้นปิยะตระกูลราชได้แสดงเป็นตัวประกอบในหนังเรื่องมนรักแม่น้ำมูลปี 2520 ตอนแรกได้รับบทเป็นตัวประกอบเล็กๆในฉากสั้นๆเล่นเป็นครูพินที่มีบทพูดไม่กี่คำแต่แววของการแสดงกลับไปเข้าตาผู้ช่วยผู้กำกับอย่างสุรศรีพาธรรมเข้าอย่างจังจึงได้มีการปรับบทใหม่ให้ปิยะได้เล่นมากขึ้นปี 2521 ค่ายหนังน้องใหม่อย่างดวงกมลมหรสพของกมลกุลตังวัฒนากำลังจะสร้างหนังเรื่องครูบ้านนอกบทประพันธ์ของครูคำหมานคนไข่โดยโจทย์ของทีมงานเรื่องนี้ก็คือต้องการนางเอกที่สวยที่สุดวาสนาสิทธิเวชคือนางเอกคนนั้นที่ผ่านการคัดเลือกจากผู้สมัครมากถึง 20,000 คน 69 STORIES เคยรับใช้ผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพไปแล้วสำหรับเรื่องราวของครูดวงดาวในหนังเรื่องนี้ในชื่อตอนว่านางเอกคนนี้คัดจาก 20,000 คนเล่นเรื่องแรกหนังทำเงินสุดช็อกสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่นี่ที่เดียวครับส่วนโจทย์ข้อที่2ที่ทีมงานต้องหาก็คือพระเอกที่ขี้เหร่ที่สุดในที่สุดสุรศรีผาธรรมผู้กำกับของเรื่องนี้มองว่าจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากพระเอกที่แตกต่างจากพิมพ์นิยมพระเอกหนังไทยในยุคนั้นโดยสิ้นเชิงปิยะตระกูลราชครูบ้านนอกเข้าฉายเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2521 ได้กลายเป็นหนังม้ามืดที่ใครๆก็คาดไม่ถึงได้รับรางวัลมากมายทั้งในและนอกประเทศนางเอกพระเอกและผู้กำกับแจ้งเกิดจากเรื่องนี้อย่างสง่างามทำรายได้มากถึง 9 ล้านบาทหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้เขียนลงในหนังสือสยามรัฐว่าหนังครูบ้านนอกเป็นหนังไม่ควรดูแต่เป็นหนังที่ต้องดูปิยะตระกูลราชพระเอกขี้เหร่ที่สุดในประเทศไทยอย่างสุรศรีผาธรรมเคยให้ฉายาไว้ด้วยความรักคนนี้มีผลงานติดตามมาอีกหลายเรื่องที่เด่นๆคือเรื่องกองข้าวน้อยฆ่าแม่ปี 2523 มนรักลำน้ำพองครูดอยและเทพเจ้าบ้านบางปูนปี 2525 ปิยะพบรักกับนักร้องนักแสดงสาวไก่ปริศนาวงศ์สิริในวันที่เขาขึ้นรับรางวัลด้านการแสดงงานหนึ่งด้วยวันวัยในช่วงนั้นยังอ่อนต่อโลกของความรักทั้งคู่จึงต้องเลิกร้างกันไปอย่างน่าเสียดาย อุบัติเหตุแห่งรักครั้งนี้ทุกคนต่างเจ็บปวดรวดร้าวความรวดร้าวที่ปิยะมีและไม่อาจพูดกับใครได้เขาได้ระบายมันออกมาผ่านสิ่งที่เรียกว่าบทเพลงอย่างที่มีคนกล่าวว่าศิลปะชั้นเอกหลายต่อหลายครั้งสร้างจากความทุกข์ร้าวเจ็บปวดปิยะคือนักแต่งเพลงที่คนฟังเพลงไม่เคยลืมอรรถรสแห่งปลายปากกาของเขาที่ได้พรั่งพรูออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจที่มีต่อหญิงอันเป็นที่รักที่แม้ชาตินี้มิอาจครองคู่กันได้ก็ตามไม่ว่าจะเป็นเพลงจำไม่มีวันจางหนึ่งปีที่ทรมานและไก่จ๋าและผู้ถ่ายทอดบทเพลงจากชีวิตจริงเหล่านี้ก็คือสายัณห์สัญญาเพื่อนรักของเขานั่นเอง ปิยะตระกูลราษฎร์ได้ชื่อว่าเป็นชายสามอาชีพ เขาเป็นนักแสดง นักแต่งเพลง และนักพากย์มวย ที่ผู้ชมผู้ฟังให้การยอมรับในฝีไม้ลายมือ ผมถือหลักที่ว่าทำทุกงานอย่างมีความสุข ซื่อสัตย์และจริงใจในทุกสิ่งที่ลงมือทำครับ จงรักอาชีพของคุณเท่ากับแฟนของคุณ ปิยะตระกูลราษฎร์ผู้ซื่อสัตย์ทั้งต่องานและหัวใจของตัวเอง ตำนานที่ยังมีลมหายใจ ขอให้มีความสุขมากมายครับ